หน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่ 12 คน ต้องขี่ม้าสู้รบกับกองทัพของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่อันตรายที่สุดในโลกนับหมื่นคน พวกเขาคือหน่วยทหารทีมแรกของอเมริกาที่ถูกส่งไปทำภารกิจในพื้นที่อัฟกานิสถาน หลังจากเหตุการณ์9/11 และนี่คือภาพยนตร์ที่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง เหตุการณ์จริงของภารกิจลับที่คอหนังเต็ม MAX ได้หยิบเอามา spoil และรีวิวให้ชมกันกับภาพยนตร์เรื่อง 12 STRONG 12 ตายไม่เป็น ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สร้างมาจากเรื่องจริงครับ เหตุการณ์จริงด้วย และตัวละครมีตัวตนอยู่จริงๆ หนังถูกฉายในปี 2019 เป็นผลงานกำกับของ Nicolai Fuglsig ที่ได้ถ่ายทอดความเดือดสุดๆ ในสนามรบออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ นี่เป็นภาพยนตร์สงครามแอคชั่นที่มีครบทุกอารมณ์ครับ มีทั้งความเดือด ความดราม่า และลุ้นระทึกอยู่ในเรื่องเดียวเล่าเรื่องราวหลังจากเกิดเหตุการณ์เครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade Center และทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพียงไม่กี่วันรัฐบาลและกองทัพสหรัฐก็ได้มีแผนส่งหน่วยรบพิเศษเข้าสู่พื้นที่อัฟกานิสถาน และก็ได้หน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่ 12 นายที่ชนะการ present เสนอทีมเข้าทำภารกิจ และนี่คือกองกำลังทหารกลุ่มแรกที่ได้เข้าสู่พื้นที่สนามรบ และพื้นที่ศัตรูของกลุ่มตาลิบัน และกองกำลังอัลไคดาที่ตั้งค่ายอาศัยอยู่ หน่วยรบพิเศษทีมนี้มีชื่อทีมว่า Dagger ที่นำทีมโดยผู้กองมิดเนลสันได้รับภารกิจให้เข้าร่วมมือกับกองกำลังทหารอิสระที่นำทัพโดยนายพลอับดุลดอสตูมให้เข้าบุกและโจมตียึดเมืองต่างๆคืนมาจากกลุ่มตาลิบันเพื่อป้องกันไม่ให้เมืองแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ฝึก และเกณฑ์คนมาร่วมรบ และเข้าโจมตีประเทศฝั่งตะวันออก ภารกิจของทีม Dagger คือการเข้าสกัด และกำจัดกำลังรบของผู้ก่อการร้าย โดยทำการชี้เป้าให้เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ของศัตรู ซึ่งตอนแรกนั้นนายพลดอสตูมยังไม่ไว้ใจและไม่ให้ความร่วมมือกับทีมของผู้กองเนลสันสักเท่าไหร่ เหตุผลนั้นก็เพราะว่าหากมีทหารอเมริกาตาย อเมริกาจะทิ้งพวกเขา และทำให้พวกเขาแพ้สงครามเลยไม่อยากให้ทีมของผู้กองเนลสันไปอยู่ในแนวหน้าครับ แต่ด้วยความแน่วแน่และความเก่งกาจในการวางแผนรบของผู้กองเนลสันทำให้นายพลดอสตูมยอมรับและสู้เคียงข้างกัน จนสามารถยึดเมืองต่างๆคืนจนได้สำเร็จ และสามารถปลดปล่อยประชาชนและประเทศของตัวเองได้สำเร็จในภายหลัง ซึ่งภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจที่ดีที่สุดของกองทัพสหรัฐเลย ก็เพราะว่าฝ่ายพลาธิการคาดการณ์ว่าจะต้องใช้เวลาถึง 2 ปี ถึงจะสำเร็จภารกิจนี้ แต่หน่วย Dagger ทำสำเร็จภายใน 3 อาทิตย์ หนังมีการเล่าเรื่องเป็นลำดับขั้นได้อย่างดีครับ ค่อยๆ จัดแจงอารมณ์ความรู้สึกของคนดูขึ้นไปเรื่อยๆ เล่าถึงช่วงเวลาที่เหล่าทหารกล้า ได้ใช้เวลาในวันสุดท้ายกับครอบครัว เพื่อบอกลาก่อนเดินทางเข้าประจำในฐานทัพที่แนวหน้า เล่าถึงเรื่องก่อนที่จะส่งทีมเข้าไปในพื้นที่รบ ผู้พันจะต้องแน่ใจว่าทีมไหนพร้อม ทีมไหนเหมาะกับภารกิจ จึงต้องมีการให้หัวหน้าของแต่ละหน่วยมา present ถึงความพร้อม และความเข้าใจแผนงานของทีมตัวเอง เพื่อชิงงานนี้กับอีก 5 ทีม และนำภารกิจไปสู่หน้าที่ของทีมตัวเอง และนอกจากนั้นหนังยังเก็บรายละเอียดได้เยี่ยมมากๆ เช่นฉากที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือฉากที่เครื่องบินซีนุกเนี่ยต้องบินสูงในระดับ 25,000 ฟุต เพื่อข้ามภูเขา และหลบปืนต่อต้านอากาศยาน เมื่อบินความสูงระดับนั้น มันก็จะทำให้นักบินและทหารทุกคนต้องสวมหน้ากากออกซิเจน แต่หน้ากากโซนผู้โดยสารเนี่ยดันมาพังนะสิทำให้ทหารทุกคนจะหมดสติระหว่างบิน และบางคนถึงขั้นอาเจียนเลย ฉากนี้ถือเป็นอีกหนึ่งฉากที่เก็บรายละเอียดดีมากๆครับ และจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ที่ไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็คือฉากทหารอเมริกาขี่ม้าสู้รบกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และเป็นมิติใหม่มากๆสำหรับหนังสงครามปัจจุบัน และถ้านี่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น คงไม่รู้สึกว้าวอะไรมาก แต่มันดันเป็นเรื่องจริงที่อิงมาจากเหตุการณ์จริงทำให้มันรู้สึกทึ่งเข้าไปอีกกับการรบของหน่วยรบพิเศษทีมนี้ และนอกจากที่จะได้เห็นความเดือดของฉากปะทะกันแล้วนะครับ คนดูยังได้รู้ถึงเหตุผลและต้นตอของสงคราม รวมไปถึงความโหดเหี้ยมของกลุ่มก่อการร้ายที่มีต่อประชาชน โดยเฉพาะเรื่องสิทธิของสตรีมุสลิมอีกด้วย ใครที่เป็นสายหนังสงคราม และชอบดูหนังสงครามที่มาจากเรื่องจริง ต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลยครับ คุ้ม 10 เต็ม 10 แน่นอน และนอกจากนั้นนะครับที่โมโนแม็กเองก็มีหนังสงครามหนังแอคชั่นอีกมากมาย ที่พร้อมเสิร์ฟความมันรอให้เพื่อนๆตามเข้าไปชมอีกด้วย
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง